เพราะฉะนั้นหลวงตาไม่ได้ชี้ว่าผิดวัตถุพูดถึงเรื่องว่าการทำเป็นวัตถุมงคลจริงไหมทำได้ครูบาอาจารย์ก็ทำอย่างหลวงปู่ศรีก็ทำรุ่นหนึ่งเขาเรียกศรีสอเสือช่วงนั้นพลเอกหรือพลก็ไปขอทำให้หลวงปู่ทำก็ท่านก็ให้ทำคือทำรุ่นหนึ่งขึ้นมาทำมา 2,500 เหรียญปกติหลวงปู่ศรีเนี่ยสอสลาเขาก็เลยเรียกว่ารุ่นศรีสอเสือมีรุ่นเดียวนอกนั้นมีแต่คนอื่นแอบทำแต่หลวงปู่ท่านก็ไม่ได้ทำนะเขาขอทำเป็นขวัญกำลังใจให้ทหารสมัยนั้นที่มานะตอนนั้นน่ะมันประกอบกับตอนนั้นจะทำศาลาและลูกศิษย์ลูกหาเขาก็มีเจตนาที่ดีปี 63 ขอทำหลวงตาก็เลยให้ทำ1,000 เหรียญจำนวนนี้ไม่ให้ทำอีกอย่างเงี้ยประมาณนี้คือตกลงกันอย่างเงี้ยพอทำเสร็จก็เอาพิมพ์ให้หลวงตาทำลายซะแล้วก็จะไม่ให้ทำอีกเขาขอทำแค่เป็นที่ระลึกเพื่อจะระดม ทุนมาสร้างศาลาตอนนั้นเขาเปิดให้จองมันมี3รุ่นเขาเรียกรุ่นเหรียญทองลงยานะมีอยู่98เหรียญและเหรียญเงิน200เหรียญและก็เหรียญทองแดง700เหรียญเขาก็เลยเปิดจองกันเพื่อจะระดมมาทำศาลาตอนนั้นก็คือเหรียญทองแดงเนี่ย 3,800 เหรียญเงินนี่ 4,800 เหรียญทอง ที่ 5,800 เพื่อมาสร้างศาลาว่างั้นที่จริงเขาก็ขอทำเองอะเนาะหลวงตาก็เลยว่าเอาอนุญาตทำครั้งเดียวเขาก็ทำมาแล้วก็เอามาไว้ในกุฏิหลวงตาข้ามปีมาเขาก็เอาไปพวกจองเขาก็มาเอาที่เหลืออยู่กับหลวงตาที่เขามาถวายหลวงตาก็เลยแจกฟรีแจกจนหมด